ตอนนี้นะครับผมก็ได้ข่าวมาอีกแล้วนะครับว่าจะมีบุคคลท่านหนึ่งเนี่ยครับจะไปยื่นนะครับยื่นเรื่องดำเนินคดีกับพระอาจารย์พลนะครับในข้อหายักยอกทรัพย์ เพราะเขาบอกว่าพระอาจารย์พลเนี่ยไม่ได้ยื่นบัญชีวัดต่อสำนักพุทธเลยนะครับตั้งแต่เปิดวัดมาหรือเปล่าหรืออะไรทำนองเนี่ยนะครับคือไม่ได้ยื่นบัญชีวัดเนี่ยฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีการยื่นบัญชีวัดต่อสำนักพุทธทุกปีนะครับก็เลยอยากจะไปดำเนินคดีกับพระอาจารย์พลในข้อหายักยอกทรัพย์ ที่เนี่ยถามว่าจะไปดำเนินคดีกับเขาได้ไหมนะครับในข้อหายักยอกทรัพย์เนี่ย ผมก็บอกเลยนะ คุณเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายอะไรเลยนะครับน่าจะไปศึกษาให้ดีก่อนนะว่ามันดำเนินคดีได้หรือเปล่านะครับประการแรกเนี่ยการที่จะดำเนินคดีเขาในข้อหายักยอกทรัพย์ได้เนี่ยนะครับไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ยื่นบัญชีเนี่ยจะไปดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์เลยเนี่ยมันไม่ใช่นะครับไม่ยื่นบัญชีก็ส่วนไม่ยื่นบัญชียักยอกก็ส่วนยักยอกถามว่ายักยอกคืออะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าพระอาจารย์พลเนี่ยเอาเงินวัดเนี่ยไปใช้จ่ายส่วนตัวโอเคเนี่ยยักยอกแน่นอนสมมุติว่าพระอาจารย์พลเอาเงินวัดเนี่ยไปซื้อรถส่วนตัวใช้พระอาจารย์พลเอาเงินวัดเนี่ยไปซื้ออาหารนะครับไปซื้อข้าวไปกินร้านอาหารแพงๆนะครับอย่างเงี้ยนะฮะไปใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยโอเคอันนี้ผิดยักยอกทรัพย์นะฮะแต่ว่าแค่ไม่ยื่นบัญชีเฉยๆเนี่ยมันไม่ผิดหรอกนะครับอันนี้คือเหตุผลประการแรกนะครับที่ผมบอกว่าพระอาจารย์พลเนี่ยไม่ผิดยักยอกทรัพย์นะครับเพราะว่า ไอ้แค่ไม่ยื่นบัญชีเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุที่จะไปแจ้งความในข้อหายักยอกทรัพย์นะครับประเด็นที่2เนี่ยครับคุณต้องไปศึกษากฎหมายมาก่อนนะฮะไม่ใช่ไม่รู้เรื่องแล้วจะไปแจ้งความดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์เพราะว่าไอ้ข้อหายักยอกทรัพย์เนี่ยเขาเอาไว้ให้เฉพาะผู้ที่เสียหายเท่านั้นเป็นคนแจ้งความนะครับคนนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีเนี่ยไม่สามารถที่จะไปแจ้งความได้เพราะในข้อหาเนี่ยครับเขามองว่าเป็นความผิดต่อส่วนตัวก็หมายความว่าถ้าผู้เสียหายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเสียหายเขาก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีเองนะครับแต่ว่าถ้าผู้เสียหายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับเขาก็ไม่แจ้งความดำเนินคดีพอไม่แจ้งความเนี่ยตำรวจไม่มีอำนาจนะครับในการทำคดีถ้าหากคุณเนี่ยนะครับหรือว่าคนนอกเนี่ยไปแจ้งความเนี่ยตำรวจเขาไม่ดำเนินคดีให้หรอกนะครับเต็มที่เนี่ยคุณก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันนะฮะเสร็จแล้วคุณก็เอาบันทึกประจำวันมาโชว์นักข่าวบอกว่านี่นะไปแจ้งความมาแล้วปะโถเอ้ยนะครับ มุกนี้มันเก่าแล้วนะฮะไอ้แจ้งความลงบันทึกประจำวันเนี่ยแล้วเอาเอกสารมาโชว์เนี่ยนะครับมันคืออย่างนี้บันทึกประจำวันเนี่ยครับตำรวจเขาไม่ทำคดีให้นะฮะเขาก็แค่ลงบันทึกเอากระดาษไปแผ่นหนึ่งคุณก็เอาไปโชว์สื่อว่ามาแจ้งความแล้วแต่ว่าในคดีเนี่ยมันจะไม่มีการดำเนินคดีอะไรแล้วทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้คดียักยอกทรัพย์เนี่ยเขาต้องให้ผู้เสียหายเป็นผู้แจ้งความเองนะครับคนอื่นเนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับไปแจ้งความไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับดังนั้นนะฮะ คนที่จะไปแจ้งความพระอาจารย์พลในข้อหายักยอกทรัพย์เพราะว่าพระอาจารย์พลเนี่ยไม่ได้ยื่นบัญชี ของวัดนะครับต่อสำนักพุทธทุกปีนะครับอันนี้นะครับผมยืนยันและ confirm เลยนะครับไม่สามารถที่จะทำได้นะครับในข้อหายักยอกทรัพย์นะครับ